สวัสดีจ้า วันนี้พบกันอีกแล้วค่ะกับเพจอเล็กกินแซ่บวันนี้มาเลยจ้ามาเลยจ้า กุ้งดองปูม้าดองสูตรซีอิ๊วเกาหลีนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้เด็กๆกุ้งลายเสือมานะ เนี่ย ดอง หัวกุ้ง ดอง ซีอิ๊วเกาหลีตอนนี้หมักเล็กดองไว้คืนเดียวนะอดไม่ไหวหิวอยากกิน มันเยิ้ม กุ้งตัวใหญ่เข้าเนื้อมาก ไม่ต้องจิ้มก็ได้นะทุกคนก็เลือดอยู่นะ แบบมันต้องจิ้มอ่ะ ลองจิ้มดูนะ มันรสอ่ะ อร่อยค่ะ ปูม้าดองกุ้งดอง ให้เป็นของทะเลเทซอสราด อันนี้ดองคืนเดียว ทำได้เลยค่ะ ตอนเนี้ย เล็กได้มาของเพียวฟู้ดนะทุกคน ซอสดองสำหรับซอสดองเกาหลีนะคะ สำหรับแซลมอนกุ้งปูไข่ก็ได้นะทุกคนไข่ไก่อะค่ะมีผักเป็นสไตล์เกาหลีตัวเนี้ย800 กรัมนะทุกคนเล็กได้มาราคาไม่ถึง100เลย90กว่าบาทจากราคาเกือบ200นะ100กว่าบาทนะตัวเนี้ย ใครอยากมีติดบ้านแบบเล็กนะคะลองจิ้มลิงก์ดูนะคะตัวนี้อร่อยมากเลิศเล็ก confirm ของเพียวฟู้ดสุดยอดจริงๆเนี่ยทุกคน ดูดิมันกุ้งแบบ หัวเยิ้มๆเลยค่ะดู คือซอสมันจะเข้าไปในตัวกุ้งเลยนะทุกคน คือถ้าเราแบบว่าไม่อยากจิ้มก็ได้แต่ถ้าใครอยากกินรสจัดก็จิ้มน้ำจิ้มเพิ่มไป รสอ่ะ รสสุดละ ใครไม่เคยทานดิบต้องมาแล้วล่ะต้องมาจิ้มต้องมาลอง ก็จะมีพริก เติมพริกเติมกระเทียมเข้าไปนะคะทุกคน มีหอมแดงด้วย กุ้งลายเสือ เลิศเหมือนกันตัวใหญ่มาก มันเลิศแต่มันได้อะ ใคร อยากลองแซ่บๆแบบเด็กนะคะ ต้องสั่งไปติดบ้านไว้ ซอสดองของเพียวฟู้ดอร่อยมาก เป็นซอสดองเกาหลี กุ้งลายเสือกับปูม้าเข้ากัน อร่อยอะทุกคน บอกเลยคือมันเลิศเลิศที่สุด น้ำจิ้มตัวนี้เป็นน้ำจิ้มผสมนะ เล็กใส่ปลาร้าเข้าไปด้วยยิ่งแซ่บ ใครอยากลองทานแซ่บๆแบบเล็กนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยทานดิบต้องลอง แต่ก่อนเล็กก็เป็นคนไม่ทาน แต่พอทานแล้วติดใจมากจ้า ใครอยากมีติดบ้านนะคะ จิ้มลิงก์ในตะกร้าเลยนะ ซอสดองของเพียวฟู้ดนะจ๊ะ ตอนนี้ราคาไม่ถึง100ทุกคนใหญ่มากนะ ใหญ่กว่าหน้าเล็กอีกนะ ดู 800 กรัม หมักได้นาน ตัวเนี้ยทั้งแซลมอนไข่ผักได้หมดเลยนะคะ ปูไข่ ใครอยากลองนะคะ จิ้มลิงก์ในตะกร้าเลยนะคะ ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ เล็กกินแซ่บจ้า